ปิดผมขาวให้เข้มสนิท ปิดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิว
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกันเช่นเคยนะฮะกับผมฟีรัศดรนสุวรรณทางหน้าจอ Nation TV ช่อง 22 นะฮะกับรายการคมชัดลึกบันเทิง Special ครับแน่นอนครับว่าเรายังคงกลับมาอัปเดตเรื่องราวข่าวสารในแวดวงบันเทิงรวมถึงงานประกาศรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด 2566 กันด้วยครับซึ่งตอนนี้นะฮะบอกเลยครับว่าเรียกว่าโค้งสุดท้ายกันแล้วนะฮะในส่วนของการโหวตประเภทรางวัลขวัญใจมหาชนนั่นเองครับแต่ตอนนี้เนี่ยเรามีข่าวบันเทิงร้อนๆรออยู่แล้วครับในช่วงของบันเทิง On Stage ไปกันก่อนเลยฮะ สำหรับคมบันเทิงคลิปนี้นะฮะขอพาไปทำความรู้จักหวานใจของนักร้องหนุ่มแบงค์ปรีติหรือว่าแบงค์วงแคลชนั่นเองครับที่โลกออนไลน์นั้นต่างฮือฮาหลังน้อยคนครับที่รู้ว่าทั้งคู่นั้นได้ดูใจกันมานานกว่า 4 ปีแล้ว สาวกุ๊กกิ๊กมรกตเป็นใคร วันนี้ไปทำความรู้จักกันดีกว่าครับสำหรับสาวกุ๊กกิ๊กมรกตนั้นนะฮะมีชื่อจริงว่ามรกตพูนผลครับเกิดเมื่อวันที่ 26 สิงหาคม ปีพ.ศ. 2530 ครับและก่อนที่จะโลดแล่นในวงการบันเทิงและก็เป็นนางเอกนั้นนะครับนอกจากนี้นะฮะสาวกุ๊กกิ๊กนั้นยังเคยประกวด Miss Thailand Universe ปี 2010 อีกด้วยครับและสำหรับเส้นทางในวงการบันเทิงของสาวกุ๊กกิ๊กมรกตนั้นนะครับได้แจ้งเกิดอย่างเป็นทางการกับบทบาทนางเอกในเรื่องคู่ซี้ผีมือปราบครับซึ่งประกบคู่กับท็อปสตาร์อย่างพี่ติ๊กเจษฎาพรผลดีนั่นเองครับจนขึ้นแท่นนางเอกน้องใหม่สุดฮอตของช่อง Workpoint ในตอนนั้นและปัจจุบันครับแม้ว่าจะห่างหายไปจากการแสดงครับแต่สาวกุ๊กกิ๊กก็ยังคงอัปเดตชีวิตและก็ไลฟ์สไตล์ผ่านทางโลกโซเชียลให้แฟนๆนั้นได้ชมกันอยู่เรื่อยๆครับจนกระทั่งล่าสุดฮะหลายคนนั้นแอบสงสัยว่ากุ๊กกิ๊กมรกตนี่แหละอาจจะเป็นว่าที่เจ้าสาวของศิลปินดังอย่างแบงค์วงแคลชครับเนื่องจากนักร้องหนุ่มนั้นได้โพสต์รูปแหวนแต่งงานก่อนที่เพื่อนสนิทอย่างนานาราบิน่านั้นจะมาแซวว่าแบงค์กดติดตามแค่สาวกุ๊กกิ๊กเพียงคนเดียวจนทำให้หลายคนนั้นจับตามองความสัมพันธ์ของทั้งคู่อย่างมากครับและทางนี้นะฮะทุกคนนั้นสามารถเข้าไปกดติดตามอัปเดตผลงานใหม่ๆตลอดจนไลฟ์สไตล์และก็เรื่องราวความรักของสาวกุ๊กกิ๊กมรกตกันได้ที่ IG ของเธอที่ขึ้นอยู่ทางด้านหน้าจอนี้ครับ เรียกได้ว่าโปรไฟล์ไม่ธรรมดาเลยนะฮะสำหรับสาวกุ๊กกิ๊กมรกต